ันวัตกรรมการแพทย์ดูแลครบวงจรเอาไปซินโดรมปวดหลังปวดคอโรงพยาบาลเซเปียนมีคำตอบโรงพยาบาลเซเปียน ience, นำโดยแพทย์หญิงนาตยาอุดมศักดิ์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชสัญญีวิทยาอนุสาขาการระงับปวดหรือหมอเพนผู้เชี่ยวชาญด้านการระงับปวดที่มีประสบการณ์กว่า17ปี ต,ตัวนวัตกรรมการแพทย์แนวใหม่การรักษาความเจ็บปวดครบวงจรหรือ total treatment ที่เน้นการดูแลความเจ็บปวดจากต้นเหตุอย่างแท้จริง ทั้งกระดูกสันหลังและเส้นประสาทโดยไม่จําเป็นต้องผ่าตัดโดยมาตรฐานสากลพร้อมทีมแพทย์เฉพาะทางครบวงจรสร้างทางเลือกการรักษาให้คนไข้ออฟฟิซินโดรมและผู้สูงอายุที่ปวดหลังด้วยเทคนิคการรักษาที่ตรงจุดเช่นการฉีดระงับปวดการใช้คลื่นวิทยุหรือ Radio Frequency และการกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสันหลังช่วยลดการอักเสบและระงับอาการเจ็บปวดโดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ สวัสดีค่ะแพทย์หญิงนัทยาวดรงศักดิ์นะคะก็เป็นวิสัญญีแพทย์นะคะแล้วก็เป็นอนุสาขาทางด้านรัง,งัรปวดนะคะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยก็ทํางานด้านนี้มาประมาณสัก17ปีได้นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์พิเศษที่โรงพยาบาลพระมกุฎน,นะคะแล้วก็ทําโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็คือทําอยู่ที่โรงพยาบางลองราาประมาณสัก14ปีจริงๆที่ผ่านมาก็ถือว่าหน้าที่การนั้นก็โอเคนะก็เป็นที่รู้จักระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ,อตัวเองรู้สึกว่าสาขานี้มันยังค่อนข้างไม่เป็นที่รู้จักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมุนนอกเนี่ยเขาดูค่อนข้างดังนะคะเหมือนที่อเมริกาหรือว่าทางยุโรปเนี่ย คลินิกแล้วกปวดเนี่ยค่อนข้างเป็นที่รู้จักเยอะแล้วก็คนก็เดินไปหาเยอะนะคะแต่ทําไมเมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่หรือว่าบางทีคนไข้เดินม,มาหาก็นึกว่าตัวเองเป็นหมอกระดูกนะนแล้วเขาจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนไข้มีปัญหาเรื่องปวดหลังหรือมีปัญหาเรื่องหมอรองกระดูกเนี่ยจะต้องเดินม,มาหาหมอดมยาพอ,อ,อเราแนะนําตัวเองเขาก็งงๆแล้วเรารู้สึกว่าอืมถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า โอกาสที่คนไข้คนจะต้องรู้แล้วก็คนจะต้องมีแนวทางทางเลือกในการารักษาอื่นอีกนะคะไม่นั้นเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราออกมาทําเองเนี่ยมันน่าจะทําให้คนทั่วไปรู้จกักอ,อนุสาขานี้ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สาหรับคนทั่วไปด้วยนะคะ่ะเราก็มีหลายเทคโนโลยีนะคะขึ้นกับว่าปัญหาของเขานะคะ มีตั้งแต่ทำน้อยๆก็อย่างเช่นการฉีดสเตรอยด์สหรับคนไข้ที่มีอาการปวดหลังแล้วลงขาหรือการใช้คลื่นวิทยุรักษาอาการปวดหลังจากข้อกระดูกหลังนะคะหรือแม้กระทั่งการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสันหลังเพื่อช่วยรักษาอาการปวดหลังที่เล้าลงขาแม้กระทั่งผ่าตัดไปแล้วแล้วไม่หายอย่างนี้ย เราเรามีการวิจัยพบว่าบางทีไปติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสหลังยังได้ผลดีกว่าการผ่าตัดซ้ําด้วยซ้านะคะหรือว่าการฝังเครื่องให้ยาคลายกล้ามเนื้อหรือยาโมฟีนสําหรับคนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรังนะคะกะ็หลายหลายคนอาจจะมองภาพไม่ออกว่าเออทำไปแล้วมันจะได้ผลดียังไงแล้วมันจะต่างจากการผ่าตัดยังไงออการรักษาด้านนี้มันจะมีข้อแตกต่างจากการผ่าตัดยังไงบ้างเราพบว่าการรักษาอันนี้เนี่ยความเสี่ยงนน้อยกว่ากันเยอะ นะคะแล้วก็ผลที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ,อ,ะอย่างเช่นว่าเวลาเราฉีดสเตียรอยด์ไปปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยแทบจะหายหลังจากออกจากหข้องผ่าตัดเลยดีเลยดีเลยแบบร้อตไม่ต้องกินยาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ,ะเพราะว่าบางคนจะมีปัญหาเรื่องผลข้างเคียงจากยาด้วยนั่นอันเียจะค่อนข้างรวดเร็วเวลาทาเราก็ฉีดยาชาทําเอาคุณไม่จําเป็นต้องไปดมยาสลบนะคะแล้วก็ทาเป็นคนไข้นอกทําแป๊บเดียวก็เสร็จ นะคะพวกนี้จะค่อนข้างได้ผลรวดเร็วนะคะ,ะการทําคืนวิยุที่หลังเพื่อช่วยเรื่องอาการปวดหลังบางทีเราก็ใช้เวลาทาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึงหชั่วโมงเป็นคนไข้นอกเหมือนกันนะคะอาจจะให้ยานอนหลับนิดหน่อยทําเสร็จปุ๊บอาการปวดหลังก็มักจะดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็อาจจะทําให้คนไข้ใช้ชีวิตปกติได้เลยประมาณเกือบ1ปีนะปีหลังจากนั้นพอมีปัญหาใหม่ก็สามารถทําใหม่ได้ก็จะเห็นว่าการรักษาเนี่ยมีความปลอดภัยสูง ได้ผลรวดเร็วแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอฟื้นตัวอ่ะฮะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่มันดูแตกตา่างแต่แน่นอนว่าในบางคนก็จะมีข้อจํากัดซึ่งไม่สามารถรักษาแบบอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องอขาอ่อนแรงเราก็จะสังเกตว่าเคสอย่างนี้ก็ยังคงมีความจําเป็นที่จะต้องผ่าตัดเหมือนกันอนอกจากเรื่องของอผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะเราก็เห็นว่าเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคนทุกคนในวัยทํางานนะคะก็เรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในศัพท์ทางแกรมแย์เนี่ยเราจะใช้คำว่า work-related musculoskeletal or disorder ซึ่งภาวะอันนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะเจอได้ในคนไปทำงานซึ่งไม่จาเป็นว่าเป็นพนักง,งานออฟฟิศเสมอไปนะคะและแต่หลากหลายอาชีพส่วนใหญ่แล้วอาการเริ่มต้นก็เป็นที่กล้ามเนื้อหลังจากที่นานๆไปเนี่ย ก็จะเริ่มมีปัญหาลูกลามไปที่ตามข้อกระดูกหมอนรองกระดูกหรือตามข้ออื่นอ,อย่างเช่นอาจจะมีเรื่องข้อมือที่นิ้วหรือข้อเท้าหรือเข่าได้นะคะภาวะเช่นนี้เนี่ยเราพบว่าถ้าอาการปวดนั้นเนี่ยเป็นไม่รุนแรงเราอาจจะเริ่มต้นที่การทากายภาพก่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทํากายภาพไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะอาจจะลองดูว่าสัก2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วดูว่าอาการปวดนั้นดูไม่ดีขึ้นมีปัญหาในการใช้ชีวิต เป็นภาวะนี้อ่ะบางครั้งมันไม่ได้เป็นที่กล้ามเนื้อแล้วนะคะอาจจะมีปัญหามากกว่าน,นั้นคุณอาจจะลองมาปรึกษาเราดูก็ได้นะคะเพื่อมารักษาที่สาเหตุโดยแท้จริงก็สําหรับในผู้ป่วยสูงอายุนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นแบบเป็นพ่อแม่เป็นญาติของเราเองนะคะทุกคนก็จะกังวลว่าในเรื่องของการราาักษาโดยเฉพาะเรื่องการผ่าตัดเนี่ย ตั้งแต่จะมีความเสี่ยงในการรมยาสลบไหมมีความเสี่ยงในการผ่าตัดหรือเปล่าฟื้นตัวจะเป็นยังไงทําไปแล้วจะดีไหมระยะยาวจะมีปัญหาหรือเปล่าแน่นอนว่าอันนี้เราก็จะเป็นทางเลือกอันนึ่งที่ยังไม่ต้องผ่าตัดแล้วเราพบว่าค่อนข้างปลอดภัยเพราะเราไม่ต้องรมยาสลบนะคะแล้วก็จะดูได้ผลค่อนข้างรวดเร็วนะคะแล้วก็ฟื้นตัวก็เร็วนะคะบางคนทําไปไม่กี่วันก็ดูดี นะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้เป็นปีหรือว่าอาจจะแบบนานเลยแล้วก็สามารถทําซ้ําได้โดยที่ไม่ได้มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเลือกสําหรับคนไข้สูงอายุที่ดีทีเดียวนะคะนั้นถ้าเกิดว่า บุคคลที่คุณรักในครอบครัวนะคะมีปัญหาอันนี้คุณก็สามารถมาปรึกษาเราได้นะคะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาลเซเปียนนะคะหรือว่าจะเข้าไปใน o f ฟ i c i a l Line ก็ได้ของโรงพยาบาลเซเปียนนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครข้องใจหรืออยากจะปรึกษาโทรปรึกษาเราโดยตรงก็สามารถติดต่อที่เบอร์0 2 1 1 1ส3งหได้นะคะที่โรงพยาบาลเซเปียน,นะคะ่ะ